และแล้ว เจ้าชายและเจ้าหญิงซินเดอเรลล่า ได้ครองรักกันชั่วนิรันดร์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อาณาจักรของเรานะซินเดอเรลล่า ขอให้เจ้าเนี่ยกินให้อิ่มและนอนหลับให้สบาย เจ้าทั้งคู่จะได้มีเวลา หาหลานให้ข้าอุ้มไวๆข้าขอตัวแล้ว
เพคะฝ่าบาท
สอยเลยสอยเลยจริง
นี่หาว่าที่ราชินีให้แล้วยังจะต้องหาหลานให้อีกเหรอเสด็จพ่อ เสด็จพ่อชอบพูดจางงๆเสมอเลย ซินเดอเรลล่าเราจะขึ้นเตียงกันเลยดีไหม สูงจังเลย ขย่งหน่อยไหม
เจ้าชาย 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 โอ้ย ชายซื่อนอนก็นอน